สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับหน้ากากรถ Harley นะครับ เป็นลูกค้านะครับพี่ลูกค้าจากโซนภาคใต้นะครับ จัดส่งมาให้ทำสีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่วางใจใช้บริการร้านผมนะครับพี่ อันนี้ก็เรามารีวิวนะครับ ก่อนที่จะส่งงานนะครับ อันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูความเงาในแต่ละมุมนะครับ ในแต่ละมุมนะครับ ให้ดูความเงาแต่ละมุมนะครับ ลวดลายที่เราเห็นนี่นะครับ สีดำเอยนะครับ สีดำแล้วก็มีสีส้ม สีทอง อันนี้เป็นการ airbrush ลวดลายนะครับ เป็นการพ่นลวดลายนะครับ ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นการพ่นอย่างเดียวนะครับ เป็นการพ่นลวดลายนะครับ นี่นะครับ เงาเห็นเลย เงาเห็นผมอัดวิดีโอเลย อันนี้นะครับ ครับ อันนี้จะค่อยๆหมุนไปให้ดูแต่ละมุมนะครับ อันนี้เป็นหน้ากาก Harley นะครับ ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับ น่าจะเป็นรถ Harley นะครับ เป็นรถ Harley แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนยังไงนะครับ ถ้าผิดรุ่นไม่ทราบรุ่น ไม่มีข้อมูลชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ส่งมาจากภาคใต้นะครับ ขอบคุณพี่โซนภาคใต้มากนะครับ ที่ไว้ใจฝีมือนะครับ ส่งมาใช้บริการกันหลายท่านแล้วนะครับ โดยการบอกต่อๆกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆโซนภาคใต้มากนะครับ พี่ ที่ไว้ใจนะครับ ฝีมือทางร้านนะครับ อันนี้ก็รีวิวก่อนส่งครับ ครับ ยังไงก็ฝากผลงานร้านรังสิตทำสีล้อด้วยนะครับ ร้านเราเป็นร้านรับทำชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกซีซีนะครับ เรารับทำทุกชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสี 2K นะครับ หรือว่างานสี powder coat นะครับ ร้านเรารับทำทุกชิ้นนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านเรามีช่องทางการติดตามผลงานนะครับ ทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับ มี Facebook นะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็เพจนะครับ เพจพิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเช่นกัน แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ท่านใดสนใจทำสีชิ้นส่วนชิ้นไหนนะครับ ทักแชทนะครับ ติดต่อเข้ามาทางร้านหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ พร้อมให้คำแนะนำนะครับผม ยังไงขอบคุณมากครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ